ศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดสมุทรสาคร ยินดีต้อนรับคณะกรรมการกำกับติดตามคุณภาพงาน ด้านโภชนาการของสถานศึกษาสังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ ตามคู่มือมาตรฐานด้านโภชนาการสำหรับสถานศึกษาสังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ พุทธศักราช 2567 คุณภาพผู้เรียน ผู้เรียนมีความรู้ในการเลือกกินอาหารที่มีคุณค่าถูกหลักโภชนาการ ศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดสมุทรสาคร มีการให้ความรู้เรื่องประโยชน์ของอาหารตามหลักโภชนาการ อาหาร 5 หมู่ ผู้เรียนสามารถปฏิบัติตามแนวปฏิบัติในการรับประทานอาหาร เลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ รวมถึงอาหารที่มีคุณค่าเหมาะสมกับช่วงวัย ศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดสมุทรสาคร ส่งเสริมให้ผู้เรียนกินอาหารที่ดี เพื่อสุขภาพที่ดี มีมารยาทในการกินอาหาร เลือกกินอาหารที่สะอาดปลอดภัย ปรุงสุกใหม่ และมีการนิเทศกำกับติดตามให้ความรู้กับผู้ปกครอง เกี่ยวกับอาหารที่มีประโยชน์ ผู้เรียนมีพัฒนาการทางร่างกาย ส่วนสูง น้ำหนักตามเกณฑ์มาตรฐาน ศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดสมุทรสาคร มีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานติดตามพัฒนาการทางร่างกายของผู้เรียน โดยงานอนามัยร่วมมือกับเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านสหกรณ์ ดำเนินการตรวจสุขภาพ บันทึกประวัติสุขภาพของผู้เรียน ส่วนสูง น้ำหนัก พัฒนาการ ลงในแบบบันทึกสุขภาพนักเรียน ปีการศึกษาละ 2 ครั้ง มีการคัดกรองผู้เรียนที่มีปัญหาภาวะทุพโภชนาการ และร่วมมือกับผู้ปกครองในการแก้ปัญหา ด้านคุณภาพอาหาร ประเด็นที่ 1 การจัดอาหารที่มีคุณภาพตามหลักโภชนาการ และปริมาณที่เหมาะสมเพียงพอ ศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดสมุทรสาคร มีการประกอบอาหาร ปรุงอาหาร ถูกต้องตามหลักโภชนาการ ปริมาณเหมาะสมเพียงพอกับผู้เรียน มีการตรวจสอบคุณภาพ คุณค่าทางโภชนาการสำหรับอาหารที่ปรุงสุกแล้ว มีระบบการจัดเก็บอาหารในภาชนะที่ปิดมิดชิด ถูกสุขลักษณะ ประเด็นที่ 2 จัดทำรายการอาหารที่หลากหลาย และดำเนินการตามรายการที่กำหนดไว้ ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดสมุทรสาคร มีการจัดรายการอาหารอย่างหลากหลายตามบริบทของพื้นที่ ตามมาตรฐานโภชนาการ ครูบุคลากร ผู้ปกครอง มีส่วนร่วมในการเสนอรายการอาหาร จัดทำเมนูอาหารหมุนเวียนทั้งสิ้น 6 กลุ่ม โดยหมุนเวียนกลุ่มละ 1 สัปดาห์ มีการดำเนินการจัดทำอาหารตามรายการอาหารที่วางแผนไว้ ประเด็นที่ 3 การเลือกซื้ออาหารสด สะอาดใหม่และปลอดสารพิษ ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดสมุทรสาคร เลือกซื้ออาหารสด สะอาด ใหม่และปลอดสารพิษ จากแหล่งผลิตหรือผู้ค้า หรือตลาดที่น่าเชื่อถือ สามารถตรวจสอบแหล่งที่มาของอาหารสดที่จัดซื้อได้ ราคาคุ้มค่าเหมาะสม ตามบริบทหรือตามสภาพท้องถิ่นหรือตามฤดูกาล มีปริมาณอาหารเพียงพอกับจำนวนผู้เรียน และรายงานผลการดำเนินงาน ประเด็นที่ 4 การเลือกซื้ออาหารแห้ง ผลิตภัณฑ์ปรุงรส เครื่องปรุงที่ใช้ในการประกอบอาหารที่มีคุณภาพ และตรวจสอบวันหมดอายุ ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดสมุทรสาคร ได้จัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการจัดซื้ออาหารและตรวจรับอาหาร โดยเลือกซื้ออาหารแห้ง ผลิตภัณฑ์ปรุงรส เครื่องปรุงที่ใช้ในการประกอบอาหาร มีคุณภาพที่สะอาด ปลอดสารพิษ สามารถตรวจสอบแหล่งที่มาของอาหารแห้งที่จัดซื้อได้ คุ้มค่าตามบริบทหรือสภาพท้องถิ่นหรือตามฤดูกาล ได้มาตรฐานโดยมีเครื่องหมายรับรองคุณภาพ ระบุวันผลิต วันหมดอายุอย่างชัดเจน ปริมาณเพียงพอกับจำนวนผู้เรียน และดำเนินการการตรวจสอบคุณภาพของอาหารแห้งอย่างสม่ำเสมอ ประเด็นที่ 5 น้ำดื่มน้ำใช้ที่สะอาด ปลอดภัยได้มาตรฐาน และมีปริมาณเพียงพอ ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดสมุทรสาคร ได้จัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการควบคุมดูแลการให้บริการน้ำดื่มน้ำใช้ มีแนวปฏิบัติในการให้บริการน้ำดื่มน้ำใช้ จัดสถานที่ให้บริการที่สะอาดปลอดภัยได้มาตรฐานเพียงพอ และเหมาะสมกับจำนวนผู้เรียน ครูและบุคลากร มีส่วนร่วมในการดูแลรักษาระบบน้ำดื่มน้ำใช้ มีการรณรงค์การใช้น้ำอย่างประหยัดอย่างสม่ำเสมอ ประเด็นที่ 6 การเฝ้าระวังทางสุขาภิบาลอาหาร ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดสมุทรสาคร มีการเฝ้าระวังเรื่องอาหารเป็นพิษ โดยปรุงอาหารสุกใหม่ สะอาด ปลอดภัย ไม่ค้างคืน มีภาชนะในการเก็บอาหารปรุงสุกมิดชิด เพื่อป้องกันสิ่งสกปรกปนเปื้อนในอาหาร 2. ด้านการบริหารจัดการ ประเด็นที่ 1 การกำหนดนโยบาย เป้าหมายและโครงสร้างการบริหารงาน โดยการมีส่วนร่วม ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดสมุทรสาคร มีการกำหนดนโยบาย เป้าหมาย ด้านการดูแลสุขภาพผู้เรียน ให้ความสำคัญกับการส่งเสริมโภชนาการของผู้เรียน โดยกำหนดนโยบายที่สอดคล้องกับประกาศกระทรวงศึกษาธิการ จัดทำโครงการด้านอาหารโภชนาการและสุขภาพผู้เรียน มีโครงสร้างการบริหารงานโภชนาการ ศึกษาคู่มือแนวปฏิบัติในการดำเนินงานโภชนาการ มีการประชุมกรรมการด้านโภชนาการ และร่วมกันวางแผนอย่างมีประสิทธิภาพ ประเด็นที่ 2 การวางแผนและการปฏิบัติการจัดเลี้ยงอาหารผู้เรียนอย่างเป็นระบบ ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดสมุทรสาคร มีการดำเนินการวางแผนจัดทำอาหารให้สอดคล้องกับงบประมาณที่ได้รับจัดสรร มีการจัดทำรายการอาหารสอดคล้องกับฤดูกาล กำหนดแนวปฏิบัติในการรับประทานอาหาร จัดเลี้ยงอาหารตามหลักโภชนาการ และได้มีการพัฒนาปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง ประเด็นที่ 3 ระบบการบริหารเงินและพัสดุ เกี่ยวกับการจัดบริการอาหารของผู้เรียนอย่างมีประสิทธิภาพ ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดสมุทรสาคร มีแผนการจัดซื้อจัดหา บำรุงรักษาพัสดุอุปกรณ์ ที่เกี่ยวข้องกับการจัดบริการอาหารผู้เรียน การจัดซื้อจัดจ้างตามระเบียบการเงินการคลัง หรือแนวทางการปฏิบัติของหน่วยงานต้นสังกัด การเบิกเงิน จ่ายเงิน ตามระเบียบการเงินการคลัง มีการรับถูกต้อง มีบันทึกการตรวจสอบพัสดุอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องให้เป็นไปตามระเบียบการพัสดุ ประเด็นที่ 4 การพัฒนาบุคลากร ผู้เกี่ยวข้อง ด้านโภชนาการและสุขภาพผู้เรียน ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดสมุทรสาคร มีการเข้าร่วมการพัฒนาบุคลากร และผู้เกี่ยวข้องด้านอาหารและโภชนาการ กับเครือข่ายสุขภาพที่ 5 จังหวัดราชบุรี ผู้บริหารสถานศึกษา ครูที่รับผิดชอบ ศึกษาข้อมูลด้านโภชนาการและสุขภาพผู้เรียน โดยใช้วิธีการที่หลากหลาย และนำความรู้ทักษะต่างๆ มาถ่ายทอดเพื่อการต่อยอดในชีวิตประจำวันของผู้เรียนได้ ประเด็นที่ 5 การส่งเสริมผู้นำผู้เรียน ด้านอาหารโภชนาการและส่งเสริมสุขภาพ ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดสมุทรสาคร มีคำสั่งแต่งตั้งตัวแทนผู้ปกครอง และกำหนดบทบาทหน้าที่ การส่งเสริมอาหาร โภชนาการ และสุขภาพอย่างชัดเจน ผู้ปกครองแกนนำได้รับการอบรมและฝึกทักษะการดูแลสุขภาพ มีการประชุมวางแผนและปฏิบัติงานตามบทบาทหน้าที่ ประเด็นที่ 6 การกำกับติดตามตรวจสอบและประเมินผล ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดสมุทรสาคร มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการนิเทศกำกับติดตามตรวจสอบ มีแผนและปฏิทินปฏิบัติงานในการดำเนินงานโภชนาการ มีการสรุปรายงานผลการดำเนินงาน 3. ด้านคุณภาพของผู้ปฏิบัติงานประกอบอาหาร ประเด็นที่ 1 สุขอนามัยของผู้ประกอบอาหาร ถูกต้องตามหลักมาตรฐานของผู้ประกอบอาหาร ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดสมุทรสาคร จัดให้มีการตรวจสุขภาพประจำปี สนับสนุนให้มีสุขภาพที่ดี มีความสุขในการปฏิบัติงาน มีการแต่งกายที่สะอาด และสวมหมวก สวมหน้ากากอนามัย สวมถุงมือในการหยิบจับอุปกรณ์ประกอบอาหาร ดูแลสุขอนามัยของตนเองให้สะอาด เพื่อป้องกันการปนเปื้อนจากเชื้อโรคต่ออาหารในขณะปฏิบัติงาน ประเด็นที่ 2 เป็นผู้มีความรู้ความสามารถและทักษะในการประกอบอาหาร ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดสมุทรสาคร มีการประเมินการปฏิบัติหน้าที่ของผู้ปฏิบัติงานอย่างสม่ำเสมอ ผู้ปฏิบัติงานมีความรู้ความสามารถและทักษะในการประกอบอาหารทุกขั้นตอน มีคุณธรรม จริยธรรม ซื่อสัตย์ รับผิดชอบ อดทน เสียสละและทุ่มเทในการปฏิบัติงาน 4. ด้านวัสดุอุปกรณ์ สถานที่ และระบบสุขาภิบาลอาหาร ประเด็นที่ 1 สถานที่ประกอบอาหารและโรงอาหารแยกเป็นสัดส่วน สะอาด เป็นระเบียบ ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดสมุทรสาคร มีสถานที่ประกอบอาหาร บริเวณที่เตรียมปรุงประกอบอาหาร ถูกต้องตามหลักสุขาภิบาลอาหาร สถานที่ประกอบอาหารแยกเป็นสัดส่วนชัดเจน ค่าความเข้มของแสงสว่างในบริเวณต่างๆ ถูกต้องตามหลักสุขาภิบาลอาหาร ประเด็นที่ 2 สถานที่เก็บภาชนะอุปกรณ์ในการประกอบอาหาร และอุปกรณ์ในการจัดเลี้ยงมีความสะอาดพร้อมใช้งาน ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดสมุทรสาคร มีสถานที่เก็บภาชนะอุปกรณ์ในการประกอบอาหาร และอุปกรณ์ในการจัดเลี้ยงอย่างเป็นระบบ อยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน จัดเป็นหมวดหมู่ มีการจัดทำทะเบียนคุมภาชนะอุปกรณ์ มีแนวปฏิบัติในการดูแลรับผิดชอบภาชนะอุปกรณ์ในการประกอบอาหาร อุปกรณ์ในการจัดเลี้ยงอาหารผู้เรียน ประเด็นที่ 3 สถานที่จัดเก็บภาชนะอุปกรณ์ในการประกอบอาหาร และอุปกรณ์ในการจัดเลี้ยง ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดสมุทรสาคร มีภาชนะอุปกรณ์ในการประกอบอาหาร และอุปกรณ์ในการจัดเลี้ยง มีความปลอดภัย สภาพการใช้งานดี ล้างทำความสะอาด แยกประเภทการใช้งาน เป็นสัดส่วนเป็นระเบียบ มีอุปกรณ์จัดเลี้ยงเพียงพอสำหรับผู้เรียน มีการจัดเก็บภาชนะอุปกรณ์ และเครื่องใช้อื่น ๆ ที่สะอาด ประเด็นที่ 4 มีระบบสุขาภิบาลที่เหมาะสม ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดสมุทรสาคร มีระบบสุขาภิบาลที่เหมาะสม มีการจัดการขยะโดยการคัดแยกขยะ และกำจัดขยะอย่างถูกวิธี มีภาชนะใส่ขยะที่แข็งแรงมั่นคง มีฝาปิดมิดชิด มีการเก็บล้างทำความสะอาด มีท่อหรือรางระบายน้ำที่มีสภาพดีไม่แตกร้าว ระบายน้ำทิ้งจากห้องครัว มีที่ล้างภาชนะที่เหมาะสม ลงสู่ท่อระบายน้ำ หรือแหล่งบำบัดได้ดี และไม่ระบายน้ำเสียลงสู่แหล่งน้ำสาธารณะ 5. ด้านความปลอดภัยของสถานที่ประกอบอาหาร ประเด็นที่ 1 มาตรการการป้องกันอุบัติเหตุและอุบัติภัยในสถานที่ประกอบอาหารและโรงอาหาร ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดสมุทรสาคร มีมาตรการป้องกันอุบัติเหตุและอุบัติภัยในสถานที่ประกอบอาหารและโรงอาหาร มีแผนเผชิญเหตุในสถานศึกษา มีป้ายนิเทศ เอกสารแนะนำการป้องกันอุบัติเหตุและอุบัติภัยในสถานที่ประกอบอาหารและโรงอาหารสำหรับผู้เรียน ประเด็นที่ 2 มีการบำรุงรักษาอาคารสถานที่ประกอบอาหาร ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดสมุทรสาคร มีการตรวจสอบซ่อมแซม บำรุงรักษาอาคาร และรายงานต่อผู้บริหาร มีแนวปฏิบัติในการดำเนินการซ่อมแซม และบำรุงรักษาอาคาร อุปกรณ์การจัดเลี้ยงผู้เรียน มีสภาพที่เหมาะสมกับการใช้งาน ประเด็นที่ 3 มีระบบจัดการสารเคมี วัตถุเชื้อเพลิง และสารพิษอย่างปลอดภัย ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดสมุทรสาคร มีมาตรการในการป้องกันควบคุม และกำจัดสัตว์พาหะนำโรค มีคู่มือการใช้งาน และการจัดเก็บสารเคมี วัตถุเชื้อเพลิง และสารพิษ มีระบบการจัดการสารเคมี วัตถุเชื้อเพลิง สารทำความสะอาด สารฆ่าเชื้อโรค และสารพิษต่างๆ อย่างเหมาะสมกับประเภท